สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับพฤศจิกายนสองห้าหกสี่นะครับ ย้ายหมูน้อย ย้ายหมูน้อยออกไปคอก ขุน พุดพุด อ้าวอย่าขึ้นลงมาลูกลงมา ลงมาลงมาเออ คอกใหม่แล้ว สิบสองตัว สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง สองตัว คอกบักใหญ่เลย ย้ายมาอยู่คอกใหญ่กว่าเดิม
น้อยน้อย
กำลังเริ่มกินอาหารเบอร์หนึ่ง
อยู่ห้องที่มันถึงมา โอ้ฟองน้ำ
เริ่มจะตื่นเต้น นะครับเริ่มเต้นกับคอกใหม่นะครับ โอ้โหวิ่ง จาละวันเลยนะครับ ตื่นเต้นกับคอกใหม่นะครับ
อืม อืม อ่ากินเยอะเลยเด้อ
สำรวจสำรวจ
เยอะเลย
ตื่นเต้นอยู่ตอนนี้ ยี่บ้านใหญ่กว้างกว่าเดิมนะครับ ย้ายคอกออกมาแล้ว
ขี้เลยนะ
รอบนี้จับมีนาเลยเนาะ รอบนี้จับประมาณเดือนมีนา เพิ่งจับยานมนะครับ รางข้าวรางอาหารสองรางนะครับสิบสองตัว เฮ็ดแห้งแล้วนะขาด เฮ็ดไม้ต่อไม้ได้นั่น
อืมยังล่ะซึ่ง
ยำไปซื่อนี่แหละหาหมองดุดหมองยำแหละ สำรวจบ้านใหม่เนาะ ดูพฤติกรรมของหมูน้อยไปก่อนนะครับ เอา ยังไงนะครับก็ปกติดีนะครับย้ายคอกมาใหม่ครับ หมูที่อยู่กับแม่ได้หนึ่งเดือนนะครับกินนมนะครับ จับย้ายคอกวันนี้ ที่เท่าไหร่ละยี่สิบเจ็ดนะครับยี่สิบเจ็ดพฤศจิกายนหกสี่นะครับ ให้ดูให้ชมแค่นี้ก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม จะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับสำหรับลูกหมู นะครับช่วงนี้ก็หมูก็ไม่เป็นไม่เป็นราคานะครับแต่รู้สึกว่าหมูจะหมดฟาร์มแล้วนะครับ น่าจะขาดแคลนนะครับแต่ขาดแคลนไม่รู้จะเป็นราคาหรือเปล่านะครับ ก็ดูกันต่อไปครับ ชุดนี้น่าจะออกประมาณเดือนมีนาคมนะครับผม ตอนนี้กำลังวิ่งเล่นกันเลยนะครับสนุกสนานเลยนะครับ ที่โล่งที่กว้างกว่าเดิมเยอะนะครับ ก็มีความสุขนะครับคลายเครียดนะครับหมู ก็อยู่ในที่นี้ก็จะไม่ค่อยเครียดนะฮะ ไม่ได้ตกใจนะครับไม่ใช่หมูหมูตกใจนะครับนี่หมูมัน มันเรียกอะไรล่ะมันร่าเริงนะครับหมูอารมณ์ดีนะครับที่กว้างวิ่งเล่น ก็จะร่าเริงนะครับ อ่าไม่ได้ตกใจไม่ได้ตื่นตระหนกตกใจอะไรนะครับ ก็เป็นธรรมชาติของหมูนะครับ โอเคครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ